สวัสดีครับ แฟนเพจ หวยว่างั้น วันนี้นะครับมา ถึงที่ทำงานนะแล้วก็ มาถอยรถ จอดเสร็จนะฮะ ก็ได้ ไปมาเจออ่า เต่านะครับเต่า อันนี้เต่านะครับ ตัว ปานกลางนะครับ ก็เลยได้ หยิบขึ้นมา พอดี หมาน้อยเห่าโป้งโป้งโป้งนะ ก็เลย สดๆเลยไม่มีแป้งไม่มีอะไรนะครับนะวันนี้ก็จะมาให้ดู ว่า มี เลขตัวไหนบ้าง นะครับไม่รู้จะเห็นเหมือนผมไหม นะก่อนที่จะไปปล่อยเขานะครับ ลงสู่ธรรมชาติ พิจารณาพิจารณาดูนะครับว่ามีไหม แต่ใน ของผมนี่คือ ใครเห็นเหมือนผมไหมว่ามีเลขสามนะครับ นะฮะ ดูดีๆก็จะมีเลขสาม เห็นไหมฮะ เลขสาม เลขศูนย์นะครับ เลขสามเลขศูนย์ ดูแจ่มๆนะครับ นี่นะครับเลขสามแล้วก็เลขศูนย์ อันนี้คือมาจากธรรมชาติเลย นะครับ ก็ จะดูด้าน กระดองนะครับ ขออนุญาตนั่ง ครับนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปลูก นะเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวขอดูก่อน นะครับ ใครเห็นก็ พิจารณาดูนะครับ ว่าเจออะไรบ้างไหม นะครับดูนะครับ นี่ดูด้านด้านหลังเต่า เต่าน้อย ดูนะครับเผื่อ มีโชคมีลาภนะครับ แต่ส่วนด้าน ตรงท้อง ก็จะมีอยู่ครับนะก็เจอสามกับศูนย์ ก็ ลองลองพิจารณาดูนะครับผมนะก็ได้มา เผื่อเต่าน้อยให้ให้โชค อ่ะ อ่ะเต่าน้อยเดี๋ยวจะพาไปปล่อยลูก นะ จะพาไปปล่อย ปล่อยตรงไหนดีเนาะ อ่าน่าดูนะครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับ แจ่มๆนะครับ ก็ดูเผื่อมีสามตัว นะครับ ดู นะครับ มีหรือเปล่า นะครับด้านลงด้านหลังด้านหน้า แต่ผมเจอแค่สองตัวครับ นะครับ ยังไงก็ ขอโชคดีทุกๆท่านนะครับผมนะผมว่าศูนย์สามสามศูนย์นะครับ ตามนั้นครับผม